สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำลอเลาะบอดบอยกับซอแอนมื้อนี้นะครับวันที่สิบแปด บอดบอยกับซอแอนก็มีงานคือเก่านั่นล่ะพี่น้องพี่น้องแต่ว่ามีช็อตเด็ดบอดบอยเอาห้าอีกแล้วสร้างคอนเทนต์อีกแล้วพี่น้องบอดบอยเพิ่นทำทาสิเบิกเงินจากหัวหน้าเด้หัวหน้าบ่แม่นผู้ใดดังครับกะหัวหน้ากับเมียนั่นล่ะก็คือซอแอนนั่นล่ะเพิ่นว่าสิเบิกเงินเอองานก็เฮ็ดมาหลายแล้วเป็นสองเดือนแล้วหกสิบงานแล้วล่ะก็ว่าได้ ไปเบิ่งว่าเพิ่นสิเบิกเงินนำเมียได้บ่พี่น้องไปเบิ่งไปเบิ่ง
หัวหน้าครับ
วางไหนคะ
เอ่อ เอ่อ ผมเหมือน เอ่อ โอ้ย เกรงใจจักสิเว้าว่าจั่งใดก่อนครับ
เอาเว้าโลด
อั่น ผมอั่นสิได้จ่ายงวดรถไหมครับหัวหน้า
อ๋อสิเบิกสิเบิกเงิน
ครับ ผมเบิกค่าตัวหน่อยครับผม
โอ้ก็บ่ยาก
เอ๊ะอั่น มัน มัน มันได้จักงานแล้วเนาะครับหัวหน้าครับ
เดือนนี้ก็ทั้งเดือนอยู่เดะนี่ตั้งไล่มาตั้งแต่
อุ๊ย
อุ้ยไล่มามาแม่นตั้งแต่เดือนกว่าบ่จวง
หก
เอ้ยเดือนเดือนที่แล้วแหม
ผม ผม ผมนับมาแล้วครับ ผมถามซื่อซื่อครับผม อั่น ประมาณ อ่า หก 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 หกสิบกว่างานแล้วครับ เอ่อ
อ๋อ
ผม อั่น คัน โอ้ คันหลายปานนี้ผมตุบรถเลยได้เลยเดะครับหัวหน้า
โอ้บอกอยู่นี่สิเบิกเงินบ่ค่ะ
ครับ สิไปตุบรถครับผม
โอ้ได้ได้ได้
ใช่ครับ ค่า ค่าตัวผม อุ้ย
เงิน
อั่น เงิน อั่น เงิน อั่น พิเศษบ่ครับนี่
บ่นี่เงินค่าตัวที่ออกงานแสดงมาทั้งเบิดเลยตั้งแต่คอนเสิร์ตตั้งแต่ตั้งแต่เดือนที่แล้ว
ฮะ
อันนี้ก็เก็บหอมรอมริบไปให้
ฮะ
นี่ล่ะค่าตัว
หัวหน้า เครื่องคิดเลขค้างบ่ครับ
เอามันหลายอยู่เด้นี่เจ้าอย่ามาดูถูกเงินเหรียญเด้เงินเหรียญนี่คันเงินพันขาดอยู่บาทหนึ่งมันก็บ่ฮอดพันเด้
เอา เอาหลายอยู่ อั่น ผมก็บ่ทันถามจักเที่ยค่าตัวผมจักบาทครับหัวหน้า
ค่าโตวมันขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับการเฮ็ดงานขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นเฮ็ดงานเป็นจั่งใดในแต่ละมื้อ
โอ้
บางมื้อก็เป็นบ่เต็มที่ บางมื้อก็เต้นน้อยโพดทั้งๆที่เราตกลงกันว่าจริงๆแล้วเราต้องเต้นหลายกว่านี้ บางมื้อเสียงท้องออกจั่งซี้เราก็บ่ให้เดะ
เอ้า เสียงทองนี่มันควรสิให้พิเศษเดะครับ มันคนอื่นบ่เฮ็ดบ่ได้เดะครับ
เสียงท้อง
หัวหน้าสิไปหาจ้างทางใดจั่งสิได้
บ่แม่นเวลาโอกาสเดะโอกาสของคนเรานี่คันมีคือเฮ็ดให้มันเต็มที่มันกอกลับคืนมาบ่ได้เดะ
ครับ
คือจั่งสมมุติว่าผลงานของเรานี่เราออกไปหน้าเวทีนี่เราไลฟ์สดเรามันบันทึกอยู่ใน YouTube ตลอดเดะ
ครับครับ
อยู่ใน Facebook ตลอดเพราะฉะนั้นเวลาร้องออกมานี่คือต้องเปล่งเสียงออกมันเต็มที่น้ำเสียงก็อย่าจืดอย่าจางมื้อใดเสียงจืดจางก็หักเงินก็บ่ได้ให้เลยเดะ
อั่น โอ้ย มันก็ตูบรถบ่ได้แหล้วครับหัวหน้า
แจกหลังๆมาเริ่มแจกทองดูก็เลยรู้สึกว่าโอ้
อั่น ผม อั่น นอนนำเมียหลายโพดแหมครับ มันเสียพลังงานครับ
เอาเอาแยกแยะแหน่แล้วก็ดูแลเจ้าของดูแลร่างกายแหน่บ่แม่นว่าเราสิเฮ็ดอย่างเดียวเดะเพราะว่าเราเฮ็ดงานเราต้องแบ่งพลังมาเฮ็ดงานพร้อม
โอ้
จ่งไว้พร้อม
หัวหน้าขอตื่มอีกแหน่ มัน โอ้ยเนาะ มันถูกมื้อละสิบบาทบ่นี่
ไปฮอดเชียงใหม่
บืนบกบืนบากไปฮอดเชียงใหม่ได้เท่านี้อีหลีติ
ถามว่าลุ้นกันว่ามื้อนี้คันคนหลายแฟนคลับหลายสิแบ่งให้อยู่
เอ้า
ก็ธรรมดาล่ะเจ้า
หัวหน้าสิมาเล่นบักจับเสือมือเปล่าบ่ได้ติ
เจ้ามารถเจ้าก็มานำข่อยเนาะกินยามนอนเจ้าก็มานอนนำข่อยเจ้าบ่ได้จ่ายหยังจักอย่างเลยนี่เจ้าบ่ได้ลงทุนหยังเจ้าบ่ได้ลงทุนหยังเลย
โอ้
นี่
โอ้ย กูสิไปกรมแรงงานประเทศใดน้อบัดนี้ เตรียมรับหมายศาลเด้อหัวหน้า คันแบบนี้
เอา
คือเว้ากันบ่ลงตัวผม
เว้าอยู่นี่เจ้าสิฟ้องข่อยติ
ผมบ่พอใจแรงเดะนี่ ข้อยคาดไว้คักคักแล้วว่าข้อยสิไปตูบรถ
เจ้าบอกลูกน้องเจ้าว่า <laughs> เจ้าสิมาหาเงินติมาบอกลูกน้องว่าสิมาหาเงินไปอั่น
เออ มันส่ำต้มกันมาตั่วนี่
มันบ่ได้เดะเจ้าสิมา
ป๊าดงานใหญ่อยู่ตั่วนี้แหม
ขัดข่อยบ่ได้เดะเพราะว่าเราเหลือคิวงานอีกหลายงานแล้วมีแต่งานใหญ่ๆทั้งนั้นจั่งมื้อนี้เห็นบ่งานประจำปี
โอ้ย บ่ให้ตื่มอีกติ มาแม้ หัวหน้าคณะนี้แหม ข้อยลาออกเลยเด้อนี่มื้อนี้ อีหลีขอร้องร้อง
สุดท้ายบอสบอยขอเบิกเงินนำเมียก็คือสิบ่ได้ดอกพี่น้องซ้อแอนก็บอกแล้วว่าสิเก็บไว้ให้สิเก็บไว้ให้นะครับ และนี่คือความน่ารักก่อนไปเฮ็ดงานของบอสบอยกับซ้อแอนสร้างเสียงหัวเราะนะครับทึ่งเวทีทึ่งลางน้ำโอ้นะครับทึ่งช่วงของการเดินทางสร้างรอยยิ้มให้แฟนคลับได้เบิ่งได้ชมกันก่อนนอนยามดึกพี่น้อง